ตอนที่309แปลงร่างเป็นอสูรห้ามรับนะรีบหลบผู้ดูแลหวังที่ตกอยู่ในเงื้อมมือของฮานลี่ฝืนทนต่อความเจ็บปวดพลางร้องตะโกน ออกมาคิดจะเตือนองค์ชายน้อยสักหน่อยเห็นได้ชัดว่าการเตือนของเขานั้นสายไปเล็กน้อย เมื่อได้ยินประโยคนี้ถึงแม้ว่าจิตสำนึกขององค์ชายน้อยจะทำให้ร่างขยับไป ด้านข้างคิดจะหลบกระบี่ยักษ์สีขียอวอแต่กระบี่ยักษ์กลับแยกออกอย่างกระทันหัน เฉียบผ่านส่วนขาของเขาไปอย่างแผ่วเบาหมอกสีดำที่ปกป้องร่างกายของเขาถูกตัด ออกจนสลายหายไปประสิทธิภาพสักนิดก็ยังไม่ได้ทำงาน ผลลัพธ์คือหลังจากที่ขาเล็กๆทั้งสองข้างถูกเฉือนออกไปแล้วองค์ชายน้อยพลัน ร้องเสียงดังเป็นลมไล้มอหมดสติไปในทันทีคนคนนี้กินดีอยู่ดีมาตั้งแต่เด็กถึงแม้ว่าจะเจ้าแผนการกว่าคนอื่นแต่ก็ไม่เคยเจอเรื่อง ยากลำบากใดๆมาก่อนแน่นอนว่าจึงไม่อาจทนรับความเจ็บปวดจากการขาขาดได้ ทว่าสถานการณ์นี้กลับทำให้ฮานลี่ตกตะลึงยังคิดว่าเพราะไม่ได้ใช้กระบี่มรกต ดั้งเดิมเป็นเวลานานแล้วจึงพลั้งมือกำจัดอีกฝ่ายรอจนเข้าใจสถานการณ์แล้วฮานลี่ทั้งโกรธทั้งขบขันขณะพูดถึงคนคนนี้กับสี่ สหายจากภูเขาเหมิงซานฮานลี่รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากกับการประสบความสำเร็จครั้งใหญ่แต่ก็รู้สึก ไม่สบายใจเล็กน้อยเช่นกันความรู้สึกอันตรายที่มาจากองค์ชายน้อยและผู้ดูแลหวังในตอนแรกนั้นสองคนนี้ น่าจะค่อนข้างจัดการได้ยากถึงจะถูกแต่การจับเป็นมาอย่างง่ายดายเช่นนี้หรือว่า ความรู้สึกลึกลับในตอนแรกจะเป็นความรู้สึกที่ผิดไป ฮานลี่สั่นศีรษะรู้สึกว่าแปลกประหลาดเล็กน้อยครานี้ผู้บำเพ็ญเพียรชุดดำที่เหลืออยู่น้อยนิดซึ่งลังเลอยู่ไกลๆเห็นฉากนี้เข้าต่าง ก็รู้ว่าหากอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหลังจากที่มองสบตากันแอวบหนึ่งแล้วจึง เริ่มหนีไปทั่วทุกสารทิศอย่างแท้จริงภายในพริบต่างก็จากไปอย่างไร้เงา ฮานลี่ไม่มีความคิดที่จะไล่ตามไปคนพวกนี้ต่างก็เป็นแค่สมาชิกส่วนนอก เหมือนกับสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานเท่านั้นไม่มีคุ้มค่าที่จะต้องเสียแรงไล่ตามไป เขาคิดไปพลางบินไปหาสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานไปพลางและสะบัดเฉลยศึก ทั้งสองคนในมือออกไปปากก็เอ่ยอย่างราบเรียบว่า ห้ามเลือดให้พวกเขาทั้งสองคนและเค้นคำสารภาพจากพวกเขาที่นี่ ชายหนุ่มจากสี่สหายแห่งภูเขาเหมิงซานและเจ้าสองรีบรับสองคนนี้ไปในทันทีไม่ กล้าดูแคลนเลยสักนิดสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานในครานี้ไม่เพียงเคารพศรัทธาฮานลี่เพียงภายนอก แล้วแต่เคารพและศรัทธาฮานลี่เป็นอย่างมากจากภายในการแสดงฝีมือครั้งใหญ่ของ ฮานลี่เมื่อครู่ประทับตราตรึงในใจของพวกเขาเอาไว้จนมิอาจลืมเลือน ท่านอาวุโสช่างเชี่ยวชาญพลังยุทธอย่างลึกซึ้งจริงๆชนรุ่นหลังและพวกได้เปิด ประสบการณ์แล้วชายชราหน้าดำเอ่ยปากพูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเคารพ นบน้อมไม่มีอะไรหรอกเป็นเพียงฝีมือที่ต่ำต้อยความสามารถน้อยนิดเท่านั้น ฮานลี่เห็นสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานมีสีหน้าเคารพนบน้อมในใจก็เกิดความรู้สึก พอใจขึ้นมาหลายส่วนแต่สิ่งที่แสดงออกมายังคนทำท่าทางเหมือนไม่คุ้มค่าที่จะเอ่ยถึง ทำให้พวกเขายิ่งรู้สึกว่าท่านอาวุโสฮานคนนี้ลึกล้ำยากที่จะคาดเดา ในครานี้เสียงแก๊งแก๊งดังสนั่นขึ้นทำให้สีหน้าของฮานลี่เปลี่ยนไปเล็กน้อยสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานรีบร้อนมองไปหลังจากที่หญิงวัยกลางคนหนึ่งในนั้น มองเห็นได้อย่างชัดเจนใบหน้าพลันเผยความหวาดกลัวออกมาชี้และเอ่ยกับฮานลี่ว่า ท่านอาวุโสรีบดูนั่นยุทธภัณฑ์ของท่านฮานลี่หันกายกลับมาพลางเงยหน้าไปมองเห็นเพียงระฆังกั้นนภาที่กักขังชาย ร่างกำยำหัวโล้นเอาไว้ส่งเสียงสะเทือนฟ้าสะเทือนดินออกมาไปพลางรูปร่าง ภายนอกก็เปลี่ยนรูปไปอย่างไม่อยากจะเชื่อไปพลาง ทุกครั้งที่เสียงระฆังดังขึ้นพื้นผิวของระฆังกั้นนภาก็จะนูนขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆหลังจากที่มีเสียงดังสนั่นดังขึ้น10 กว่าครั้งภายในพริบตาระฆังนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปอีก รูปโฉมหนึ่งมองรูปลักษณ์เดิมไม่ออกเลยสักนิดแต่สิ่งที่โชคร้ายยิ่งกว่าก็คือแสงสีเหลืองบนระฆังทองแดงหม่นแสงลงดูเหมือนนะว่า ชายร่างกำยำหัวโล้นที่อยู่ข้างในจะทำลายระฆังลงได้ตลอดเวลา ฮานลี่รู้สึกตกตะลึงอยู่ในใจถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเหตุใดถึงได้เกิดเรื่องที่เหลือเชื่อขึ้นมาเช่นนี้แต่เห็นได้ชัดว่า ระฆังกั้นนภากับอีกฝ่ายเอาไว้ไม่อยู่แล้วดูแล้วมีเพียงต้องใช้วิธีอื่น เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ฮานลี่ก็เก็บยุทธภัณฑ์10 กว่าชิ้นกลับมาให้โคจรหมุนวนอยู่เหนือ ศีรษะขว้างหุ่นเชิดสัตว์อสูรออกมา 7-8 ตัวและตั้งแถวรวมกับหุ่นเชิด4 ตัวที่ปล่อย ออกมาก่อนหน้านี้ขวางกั้นอยู่ตรงหน้าของฮานลี่และสี่สหายจากภูเขาเหมิงซาน เพิ่งจะทำทุกอย่างเสร็จพลันมีเสียงระบิดอตูมดังขึ้นยุทธภัณฑ์ระฆังกั้น นภาชิ้นนั้นคาดไม่ถึงว่าจะแตกละเอียดกลายเป็นชิ้นชิ้นฟิวสัตว์ประหลาดที่ดู เหมือนคนแต่ก็ไม่เหมือนคนบินออกมาจากข้างใน นี่คือตัวอะไรหญิงวัยกลางคนเห็นเช่นนั้นพลันร้องออกมาด้วยเสียงแหบแห้งผู้ที่อยู่ข้างกาย อีก3 คนพลันหน้าเขียวเช่นกันเผยสีหน้ายากที่จะเชื่อออกมาแววตาของฮานลี่ก็เผยความตกตะลึงเหลือเชื่อออกมา ชายร่างกำยำหัวโล้นที่กระโดดออกมาไม่ว่าจะมีรูปลักษณะท่าทางเป็นอย่างไรก็ตามได้กลายเป็นสัตว์อสูรอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้วครานี้เขาสูงสองจ้างงอที่ปากมีเขี้ยวแหลมคมบนศีรษะมีเขางองอสีดำสนิทสองเขา ด้านหลังยังมีหางที่เต็มไปด้วยเกล็ดปลาสิ่งที่ทำให้ผู้คนยิ่งตกตะลึงก็คือร่างทั้งร่างเต็ม ไปด้วยลายอสูรสีดำแดงปกคลุมร่างกายที่เปลือยเปล่าเอาไว้กว่าครึ่งเผย ไอสังหารที่อธิบายไม่ถูกออกมาจากใบหน้ายังสามารถมองใบหน้าที่เดิมของชายร่างกำยำหัวโล้นออกแต่เขาใน ครานี้ดวงตาสีมรกตเผยความอำมหิตออกมาเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความกระหาย เลือดไม่มีท่าทางเหมือนกับคนเลยสักนิดเขามองมายังฮานลี่และพวกด้วยสายตาเย็น เหยียบประดุจน้ำแข็งทันใดนั้นร่างพลันหมอบลงและพุ่งเข้ามาราวกับลูกธนู สี่สหายจากภูเขาเหมิงซานเห็นเช่นนั้นก็ร้อนรนกลัวจนไม่เป็นสุขทันทีไม่รู้ว่าควร จะทำอย่างไรดีทันใดนั้นข้างหูพลันได้ยินเสียงของฮานลี่ ปล่อยยุทธภัณฑ์ออกมาพร้อมกับคำสั่งของฮานลี่หุ่นเชิด10 กว่าตัวด้านหน้าพลันอ้าปากกว้างพร้อมกัน พ่นเสาลำแสงสีกว่าต้นออกมาโจมตีไปยังร่างแปลงสัตว์อสูรของชายร่างกำยำหัวโล้น อย่างรวดเร็วราวกับฟ้าผ่าจนยกมือขึ้นมาปิดหูไม่ทันทำให้อีกฝ่ายถูกโจมตีจนร่วงลง บนพื้นสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานเห็นเช่นนั้นพลันดีใจยกใหญ่หยิบยุทธภัณฑ์ออกมา อย่างไม่ต้องคิดอะไรล้อมรอบชายร่างกำยำที่ล้มลงบนพื้นและโจมตีอย่างบ้าคลั่งหวัง ว่าจะสามารถจัดการเจ้าสัตว์อสูรที่ผู้คนมองแล้วพากันตกตะลึงลงได้ภายในพริบตาแต่น่าเสียดายฝันหวานของพวกเขาเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่กลิ่นอายสังหารที่หนาแน่น ถูกปล่อยออกมาจากชายร่างกำยำที่ล้มอยู่บนพื้นต่อจากนั้นพลันกระโดดขึ้นมาโดวยอ โกรธยุทธภัณฑ์ต่างๆที่โจมตีมาบนร่างกายของเขาคาดไม่ถึงว่าจะทำให้บาดเจ็บได้ เพียงน้อยนิดนี่จึงทำให้ดวงตาของสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานแทบจะทะลักออกมา จากเบ้าร่างแปลงอสูรของชายร่างกำยำเงยหน้าคำรามกับท้องฟ้าทันใดนั้นสองมือพลัน ไร่รำราวกับกังหันลมอย่างไรอย่างนั้นยุทธภัณฑ์ที่ล้อมรอบมันเอาไว้ต่างก็ถูกนิ้วที่ แหลมคมอย่างหาที่เปรียบมิได้10 นิ้วตัดออกจนกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยภายใน พริบตาไม่รอให้สีหน้าของสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานเปลี่ยนสีดวงตาของร่างแปลงอสูร ของชายร่างกำยำพลันเปล่งประกายร่างกายสั่นไหวอสูรประหลาดปรากฏตัวขึ้น ตรงหน้ากรอบป้องกันของฮานลี่และพวกพร้อมกับยื่นกรงเล็บที่แหลมคมมาตะปบ เอาไว้เสียงครืดดังขึ้นด้วยปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วของชายชราหน้าดำจึงนำโล่เกล็ดสีขาวของฮาน ลี่มาไว้ด้านหน้าและต้านทานกับกรงเล็บนั้นได้พอดิบพอดีแต่พื้นผิวของโล่พลัน ปรากฏรอยกรงเล็บลึกๆทั้งห้าทิ้งเอาไว้และสีหน้าของชายชราก็ขาวซีดอย่างไร้ที่ เปรียบเห็นได้ชัดว่าสาเหตุมาจากพลังยุทธไม่ดี เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ชายร่างกำยำจึงแสยะยิ้มออกมาเล็กน้อยกรงเล็บอีก ข้างพลันตะปบมาที่โล่ด้วยความรวดเร็วดั่งสายฟ้าแต่สีหน้าของเขาพลางเปลี่ยนไป ในทันทีเก็บกรงเล็บกลับมาอย่างรวดเร็วแขนทั้งสองข้างสลับกันกลายเป็นรูปร่าง ตัวอักษรเลข10แนวขวางอยู่เบื้องหน้าในเวลาเดียวกันการโจมตีด้วยเสาลำแสงครั้งที่สองพลันมาถึงตรงหน้าของเขา และโจมตีไปบนร่างของเขาอย่างแน่นหนาอีกครั้งทว่าครั้งนี้ร่างแปลงอสูรของชายร่างกำยำมีการเตรียมการป้องกันจึงไม่ถูกโจมตี จนล้มลงบนพื้นแต่แค่ต้านทานการโจมตีที่แข็งแกร่งเอาไว้จนถอยออกไป10 กว่าจ้างอ ทำให้ชายชราหน้าดำที่ต้องรับกับกรงเล็บนั้นผ่อนลมหายใจออกมาและเช็ดเหงื่อที่ ผุดมาบนหน้าผากเล็กน้อยเอ่ยกับสามคนที่เหลืออย่างเคร่งเครียดว่าการโจมตีของอีกฝ่ายรุนแรงเกินไปพลังยุทธของคนคนเดียวไม่อาจรับการโจมตี หลายครั้งได้ทุกคนร่วมมือกันสั่งการโล่นี้เมื่อได้ยินคำพูดของพี่ใหญ่ของตนเองสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานที่เหลือต่างก็นำ มือหนึ่งของตนเองมาจับไหล่ของชายชราเอาไว้ในเวลาเดียวกันโดยไม่ลังเลเลยสัก นิดหลังจากนั้นก็ส่งพลังลมปราณในร่างกายเข้าไป ภายในพริบตาใบหน้าของชายชราก็ปรากฏสีโลหิตชายร่างกำยำที่แปลงเป็นสัตว์อสูรโจมตีติดกันสองครั้งแต่ไม่สำเร็จโทสะจึงยิ่งเพิ่ม มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเสาลำแสงของหุ่นเชิดอสูรกลุ่มนั้นสลายหายไปมันก็พุ่ง เข้ามาพร้อมแยกเขี้ยวยิงฟันทันทีแต่ก็ถูกโล่เกล็ดสีขาวต้านทานการโจมตีเอาไว้ เช่นเดิมต่อจากนั้นพลันถูกเสาลำแสงโจมตีจนล่าถอยกลับไปที่เดิม ฮานลี่ที่มองเห็นฉากนี้พลันขมวดคิ้วทั้งสองแน่น ในเมื่อสัตว์อสูรนี้สามารถทำลายระฆังกั้นนภาได้ร่างยังสามารถต้านทานการ โจมตีจากเสาลำแสงของหุ่นเชิดอสูรได้เห็นได้ชัดว่ายุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดธรรมดาธรรมดา ไม่มีผลใดๆกับเขามีเพียงต้องใช้ยันวิเศษแล้ว เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ฮานลี่จึงออกคำสั่งกับสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานอย่างไม่ลังเล พวกเจ้ากับหุ่นเชิดอสูรประคองเอาไว้สักครู่ข้าต้องการเวลาเล็กน้อยในการ แสดงพลังหลังจากพูดเสร็จฮานลี่ไม่รอให้พวกเขาตอบรับหรือไม่ตอบรับพลางควานลงไป หายันสีเขียวแผ่นหนึ่งในย่ามเก็บของประกบสองมือเข้าด้วยกันพลางนั่งสมาธิปิด ดวงตาและโคจรพลังยุทธฮานลี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องยันตรงๆเพราะว่าเขารู้ดีว่าจากฐานะผู้บำเพ็ญเพียร สันโดษของพวกเขากว่าครึ่งคงจะไม่รู้ว่ายันวิเศษคืออะไรและตอนนี้ไม่ใช่เวลาใน การจะอธิบายวิธีการปฏิบัติที่ใสสะอาดของเขาเห็นได้ชัดว่าฮานลี่จึงไม่ถูกสี่สหายจากภูเขา เหมิงซานปฏิเสธโดยง่ายจุดนี้สี่สหายจากภูเขาเหมิงซานนั้นรู้ดีจึงทำได้เพียงมอง สบตากันและตอบรับพร้อมกับชายชราหน้าดำอย่างใจดีสู้เสือ ต่อจากนั้นร่างแปลงอสูรของชายร่างกำยำพลันโจมตีอย่างต่อเนื่อง 7-8 ครั้ง แต่ทุกครั้งต่างก็ไร้ประโยชน์ถึงแม้ว่าโล่เกล็ดสีขาวของฮานลี่จะถูกอีกฝ่ายทำลายจนเกิดรอยแต่ในที่สุด ภายใต้การควบคุมของสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานก็ต้านทานกรงเล็บที่แหลมคมดุจ ทองคู่นั้นได้หลังจากนั้นเสาลำแสงของหุ่นเชิดอสูร10 กว่าตัวก็โจมตีทำให้เขาล่าถอย ออกไปในระยะที่แน่นอนทันทีการโจมตีอย่างต่อเนื่องของร่างแปลงอสูรของชายร่าง กำยำในที่สุดก็ทำให้สี่สหายมีโอกาสพักหายใจเล็กน้อย ตอนที่310ราชวงศ์ฮานลี่พึ่งพลังยุทธระดับสร้างปราณขั้นกลางของตนเองเร่งปฏิกิริยาของยัน วิเศษได้รวดเร็วกว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับฝึกปราณตั้งไม่รู้กี่เท่า หลังจากนั้นชั่วครู่ยันสีเขียวที่อยู่มือพลันกลายเป็นหยกสีเขียวขนาดไหลถืออ ส่งเสียงกรุ้งกริ้งส่องแสงเรืองรองไหลเวียนอยู่ในนั้นและครานี้พลังยุทธของสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานเองก็มีอยู่อย่างจำกัดภายใต้ การตะปบอย่างโหดเหี้ยมของร่างแปลงอสูรของชายร่างกำยำโลกเกล็ดสีขาวกระเด็น ออกไปราวกับถูกค้อนหนักซัดอย่างไรอย่างนั้นพวกเขาหยุดชะงักในทันทีใบหน้า เปลี่ยนเป็นขาวซีดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในเวลาเดียวกัน ท่านอาวุโสรีบหน่อยชายชราหน้าดำเหลือบมามองทางด้านยันรูปร่างแปลกๆของฮานลี่จืองอดไม่ได้ที่จะเอ่ยกระตุ้นอย่างรีบร้อนฮานลี่ไม่มีเวลามาสนใจชายชราหลังจากที่มองเห็นร่างแปลงอสูรของชายร่าง กำยำถูกเสาลำแสงโจมตีจนล่าถอยไปนั้นก็รีบส่งพลังลมปราณทั้งหมดเข้าไปในหยก ก้อนนั้นอย่างบ้าคลั่งภายในพริบตาลำแสงสีเขียวแวววาวขนาดเล็กที่ลอยอยู่พลันแบ่งออกเป็นสอง ส่วนและแบ่งออกเป็นสี่ส่วนและแบ่งออกอีกเป็น8ส่วนภายในพริบตาพลันสร้าง ภาพลวงตาเล็กๆหลายร้อยดวงทุกครั้งที่ลำแสงเล็กๆนี่ลอยผ่านจะส่งเสียงหึ่งหึ่ง ออกมาล้อมรอบฮานลี่ทุกสารทิศพลางสั่นไหวไม่หยุด ฉากที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงนี้ทำให้สี่สหายจากภูเขาเหมิงซานตกตะลึงจนอ้าปาก ค้างคิดว่าเป็นเคล็ดวิชาภาพลวงตาจนเกือบจะไม่กล้าเชื่อสายตาของตนเอง ฮานลี่ไม่ได้เสียเวลาเลยสักนิดชี้ไปที่ร่างแปลงอสูรของชายร่างกำยำด้วยใบหน้า เคร่งขรึมชั่วขณะนั้นลำแสงเล็กๆที่หนาแน่นก็ราวกับเป็นน้ำในเขื่อนที่พังทลาย อย่างไรอย่างนั้นพุ่งเข้าไปอย่างมืดฟ้ามัวดินถึงแม้ว่าหลังจากที่ชายร่างกำยำจะแปลงกายเป็นอสูรแล้ววสติปัญญาจะไม่ชัดเจน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีด้วยยันวิเศษของฮานลี่แล้วดูเหมือนนะว่าจะรู้สึกตัวไม่ น้อยใบหน้าเผยความหวาดกลัวออกมาคาดไม่ถึงว่าทันใดนั้นลำแสงสีแดงจะปรากฏ ขึ้นร่างทั้งร่างราวกับดาวตกที่วิ่งไปข้างหลังอย่างบ้าคลั่งอย่างไรอย่างนั้นความเร็ว ของเขาไม่มีทางสู้เรือลมเทวาได้ฮานลี่ที่มองเห็นฉากนี้ต่างก็ตกตะลึงหยุดชะงักเล็กน้อยอีกฝ่ายพลันวิ่งออกไป หลายร้อยจ้างงอทำได้เพียงมองเงาแผ่นหลังของเขาที่หนีไปพลางสั่นไหวเบาๆถอนหายใจออกมาฮานลี่ไม่ได้ไล่ตามไปแต่ใช้มือเรียกยันหยกก้อนนั้นให้ กลับมาและรวบรวมยันสีเขียวใหม่อีกครั้งพลางปลิวลงมาตกอยู่ในมือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดจะกำจัดหายนะที่กำลังจะตามมาแต่หลังจากที่ใช้พลังยุทธไปจน หมดแล้วยันหยกก้อนนั้นเหลือพลังอยู่ไม่มากหากไล่ตามพัวพันอีกฝ่ายไปเป็น เวลานานฮานลี่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถต้านทานเอาไว้ได้นานขนาดไหนและพยานที่มี ชีวิตอยู่ก็อยู่ในมือแล้วปลอดภัยสักหน่อยเป็นเรื่องที่ดีกว่า สี่สหายจากภูเขาเหมิงซานเห็นศัตรูถูกฮานลี่ทำให้กลัวจนล่าถอยไปในใจพลัน ผ่อนคลายลงพลางพยุงกันลุกขึ้นมาฮานลี่มองสีหน้าที่ดูไม่ได้ของพวกเขาแล้วก็ครุ่นคิดเล็กน้อยควักขวดยาเล็กๆออกมาจากในถุงย่ามโยนไปให้พวกเขากินคนละเม็ดมันมีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับบาดแผลของพวกเจ้าฮานลี่ เอ่ยพลางยิ้มน้อยๆไม่ว่าจะพูดอย่างไรวันนี้พวกเขาก็ได้ช่วยในการต่อสู้แน่นอนว่าเขาจึงแสดงออก ว่าเช่นนี้ถึงจะสามารถทำให้พวกเขารู้ว่าตนเองไม่ใช่อาวุโสที่ใจดำอย่างที่คิดไว้สี่สหายจากภูเขาเหมิงซานรู้สึกซาบซึ้งใจโดยมีชายชราหน้าดำเป็นผู้ หยิบขวดยาเล็กๆมาเทออกเบาๆด้วยท่าทางเคารพนบนอบเม็ดยาขนาดเท่าดวงตา มังกรสี่เม็ดปรากฏขึ้นอยู่ในมือสีแดงเพลิงกลิ่นหอมแตะจมูกแค่ดมไปเล็กน้อยก็ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นชายชราผู้มากด้วยประสบการณ์ทั้งตกตะลึงทั้งดีใจในทันทีเพราะรู้ว่ายาชนิดนี้ล้ำค่าอย่างสุดๆหลังจากที่เอ่ยขอบคุณฮานลี่อย่างติดๆกันแล้วถึงจะกลืนลงไปพร้อม กับคนอื่นๆเม็ดยาเพิ่งจะเข้าไปในท้องพลันกลายเป็นกลุ่มสายธารร้อนๆไหลเวียนไปทั่วทั้ง ร่างกายทำให้พวกเขารู้ว่าบาดแผลเบาบางลงในทันทีในใจจึงยิ่งรู้สึกดีอกดีใจเป็น อย่างยิ่งพวกเราไปกันเถิดที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ควรจะอยู่นานหากกองกำลังเสริมของนิกาย ปีศาจทมิฬมาจะเกิดปัญหาฮานลี่มองไปทางองค์ชายน้อยและผู้ดูแลหวังซึ่งเป็น เฉลยอยู่แอร์วบหนึ่งพลางเอ่ยอย่างเคร่งขรึมแน่นอนว่าสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานนั้นไม่มีความคิดเห็นอื่นๆดังนั้นจึงโยนเฉลย สองคนเข้าไปในเรือลมเทวฮานลี่พาพวกเขาขับเคลื่อนยุทธภัณฑ์ห่อตะบึงออกไป อย่างรวดเร็วราวกับลมกรดท้องฟ้าเหนือวัดร้างจึงกลับมาเงียบสงัดอีกครั้งผู้ใดก็ดูไม่ออกกว่าที่นี่เคยเกิดการ ต่อสู้ครั้งใหญ่ของผู้บำเพ็ญเพียรที่ดุเดือดมาก่อนฮานลี่และพวกเขากลับมาถึงเรือนฉินอย่างปลอดภัยและลงจอดตรงที่พักตรงๆเพราะกลัวว่ากลางคืนยาวนานฝันก็มากมายดอกจันฮานลี่จึงฟื้นฟูพลังยุทธที่สูญเสียไป เล็กน้อยแล้วเริ่มสอบสวนองค์ชายน้อยสองคนภายในคืนนั้น ฮานลี่วางแผนว่าจะสอบปากคำแค่องค์ชายน้อยคนเดียวและนำผู้ดูแลหวังมอบ ให้สี่สหายจากภูเขาเหมิงซานจัดการเชื่อว่าจากความโหดร้ายของชายชราหน้าดำนั้น น่าจะทำให้เขาได้รับคำตอบที่พึงพอใจหากจะให้ผู้บำเพ็ญเพียรพูดความจริงบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก เรื่องหนึ่งสำหรับคนอื่นแต่สำหรับฮานลี่ที่พอเข้าใจเกี่ยวกับเคล็ดวิชาหลงไหล เคลิบเคลิ้มและเชี่ยวชาญในสมุนไพรปรุงยาแล้วไม่ใช่ปัญหาอะไรโดยเฉพาะอีกฝ่าย พลังยุทธห่างชั้นจากเขาเป็นอย่างมากเช่นนี้ถึงแม้ว่าตอนแรกองค์ชายน้อยท่านนี้จะมีท่าทีไม่ยอมเปิดปากออกมาอย่าง แน่นอนแต่หลังจากที่ฮานลี่ถามคำถามออกไปอย่างเรียบๆแล้วเห็นว่าอีกฝ่ายมีท่าที ปฏิเสธไม่ยอมร่วมมือก็กรอกยาน้ำใส่ปากอีกฝ่ายอย่างไม่เกรงใจไปขวดหนึ่งผลลัพธ์ คือทำให้สติพร่าเลือนราวกับอยู่ในภาพลวงตาจากนั้นฮานลี่ก็ใช้เคล็ดวิชาหลงไหล เคลิบเคลิ้มธรรมดาธรรมดาชอนิดหนึ่งอย่างเนตรลวงตาควบคุมจิตใจของเขาเอาไว้ในมือ อย่างง่ายดายจากนั้นฮานลี่ถามอะไรคนคนนี้ก็ตอบทุกอย่างออกมาอย่างเชื่อฟังราว กับหุ่นกระบอกอย่างไรอย่างนั้นเมื่อฟังองค์ชายน้อยอธิบายแล้วใบหน้าของฮานลี่พลันเปลี่ยนสีไปมาไม่มั่นคง แรกเริ่มเคร่งขรึมราวกับน้ำแข็งกลางเรื่องตกตะลึงสุดท้ายมีสีหน้ากลัดกลุ้มและ ยุ่งยากประดับอยู่เต็มใบหน้าเมื่อแน่ใจว่าองค์ชายน้อยได้เผยความลับทั้งหมดออกมาแล้วฮานลี่จึงไตร่ตรอง อยู่ทั่วครู่พลางควักยาวิเศษสีดำที่เตรียมเอาไว้เปะนออย่างดีออกมาเม็ดหนึ่งยัดเข้าไปใน ปากของอีกฝ่ายอย่างไร้ความรู้สึกหลังจากนั้นก็เดินออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมา มองอีกมุ่งตรงไปยังเรือนชิงอินของสี่สหายจากภูเขาเหมิงซาน ยาขจัดจิตวิญญาณสามารถทำให้อีกฝ่ายเสียชีวิตลงอย่างไรซุ้มเสียง ถึงแม้ว่าการสังหารคนคนหนึ่งด้วยพิษโดยที่เขาไม่สามารถต่อต้านได้เลยสักนิดจะ ทำให้ฮานลี่รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยแต่จากเคล็ดวิชาปีศาจขององค์ชายน้อยที่ใช้เลือด ของผู้บำเพ็ญเพียรบวงสรวงไป10 กว่าคนแล้วเขาตายไปก็ไม่ถือว่าไม่ได้รับความเป็น ธรรมหลังจากที่มาถึงเรือนชิงอินสี่สหายจากภูเขาเหมิงซานต่างก็รวมตัวกันอยู่ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมกำลังปรึกษากันเรื่องสอบปากคำเมื่อเห็นว่าฮานลี่มาแล้วจึงพากันลุก ขึ้นต้อนรับและให้ฮานลี่เข้าไปนั่งเป็นประธานหลังจากที่ฮานลี่ปฏิเสธที่จะนั่งแล้วพลันเอ่ยปากถามขึ้นว่า เป็นอย่างไรบ้างผู้ดูแลหวังคนนั้นสารภาพอะไรออกมาบ้าง สี่สหายจากภูเขาเมืองซานมองสบตากันแอวบหนึ่งแอแล้วก็เป็นชายชราหน้าดำที่ยืน ขึ้นพร้อมกับเอ่ยว่าท่านอาวุโสอาจจะรู้แล้วเท่าหากคนนั้นไม่ได้โกหกแล้วก็เรื่องนี้เกรงว่าจะค่อนข้าง ซับซ้อนเล็กน้อยหลังจากที่พูดประโยคนั้นเสร็จชายชราก็แอบเหลือบมองฮานลี่แอวบหนึ่งแต่สีหน้าของฮานลี่เป็นปกติไม่ได้แสดงสีหน้าใดๆออกมา ชายชราทำได้เพียงไตร่ตรองเล็กน้อย พลางเอ่ยออกมาตรงๆอย่างใจดีสู้เสือ ข้าน้อยรู้ข่าวเกี่ยวกับนิกายปีศาจทมิฬมาจากปากของผู้ดูแลหวังจำนวนมาก แต่ ต่างเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญมีเพียงเรื่องหนึ่งที่สำคัญและชั่วร้ายมาก ผู้นำนิกายปีศาจ ทมิฬคนนั้นคาดไม่ถึงว่าจะแอบซ่อนอยู่ในราชสำนัก และยิ่งไปกว่านั้นฮ่องเต้คน ธรรมดาของแคว้นเยโว่ในปัจจุบันถูกเขาควบคุมอยู่ในมือกลายเป็นหุ่นเชิดของเขาตั้ง นานแล้วพระราชวังในครานี้กลายเป็นซ่องโจรของนิกายปีศาจทมิฬเสียแล้ว และ ผู้ดูแลในพระราชวังขันทีคนหนึ่งที่ชื่อหลี่ไพวออวินก็คือผู้นำนิกายของนิกายปีศาจทมิฬ ได้ยินว่ากำลังอยู่ในการกักตนบำเพ็ญตบะ ชายชราหน้าดำพูดไปพลางขมวดคิ้วไปพลางรู้สึกว่าไม่ง่ายเสียแล้ว ถึงอย่างไร เสียถึงแม้ว่าผู้บำเพ็ญเพียรจะดูถูกคนธรรมดา แต่ก็มีความอิจฉาริษยาผู้ที่ปกครอง สูงสุดในโลกธรรมดาอยู่หลายส่วน ฮันลี่ได้ยินประโยคนี้ใบหน้าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆแต่ในใจเองพลันถอน หายใจออกมาไม่หยุดเช่นกัน เขาไม่ได้หวาดกลัวฮ่องเต้อะไรแค่รู้เบื้องลึกมาว่าราชวงศ์แห่งแคว้นเยโว่ในวันนี้ที่ จริงแล้วต่างถูกเจ็ดสำนักประคับประคองอยู่ แต่เพราะเหตุนี้แต่ละสำนักต่างก็มีกฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ลูกศิษย์ของเจ็ด สำนักห้ามเข้าไปในพระราชวังแม้แต่ครึ่งก้าวเพื่อหลีกเลี่ยงให้สำนักไหนใช้อิทธิพลข่มขู่ราชสำนักและเกิดผลเสียต่อสำนักที่เหลือ ดังนั้นหลายร้อยปีที่ผ่านมาราชสำนักของแคว้นเยโวจึงไม่มีแม้แต่เงาของลูกศิษย์ จากเจ็ดสำนักขอแค่ฮ่องเต้แห่งแคว้นเยโวไม่ทำอะไรผิดที่เป็นไม่เคารพต่อเจ็ดสำนัก คนของเจ็ดสำนักก็จะให้อิสระทุกอย่าง เกรงว่าด้วยเหตุนี้ถึงได้เป็นโอกาสดีของนิกาย ปีศาจทมิฬ ฮันลี่กำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ หลังจากที่ถามเรื่องจริงมาจากปากขององค์ชายน้อย แล้วก็ไตร่ตรองไปมาอยู่หลายครั้งตั้งนานแล้ว และยังคงตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะทำอย่างไรดี กฎระเบียบนี้สืบต่อกันมาอย่างยาวนานแล้ว ถึงแม้ว่าตนเองจะเปิดโปงโฉมหน้าที่ แท้จริงของผู้นำนิกายปีศาจทมิฬออกมา แต่การถลันเข้าไปในราชสำนักใครจะรู้ว่าจะ สามารถใช้ผลงานลบล้างโทษได้หรือไม่ ไม่แน่ว่าไม่เพียงจะไม่ได้รับผลงาน และกลับ ได้รับโทษหนักอีกด้วย ความถูกผิดที่ไม่แบ่งแยกเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้คนโกรธแบบสุดๆในเจ็ดสำนัก ที่มีมาอย่างยาวนานไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บางครั้งอำนาจของกฎบางกฎก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความถูกผิดเลยสักนิด ทำให้ฮันลี่ รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เขาไม่คิดจะทำอะไรที่ลงแรงไปแต่กลับไม่ได้รับผลดีกลับคืนมา แต่จะว่าไปแล้วรู้ฐานะที่แท้จริงของผู้นำนิกายปีศาจทมิฬได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ ก็เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายของฮันลี่เป็นอย่างมาก ทว่านั่นก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญพอดี ต้องเข้าใจว่านั่นเป็นสิ่งที่องค์ชายน้อยรู้มา ตั้งแต่เด็กถึงแม้ว่าจะไม่เคยพบกับผู้นำนิกายปีศาจทมิฬผู้ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับ สร้างปราณและไม่รู้ภูมิหลังอะไรของเขาเลยสักนิดก็ตามและพวกเขาสองคนก็เป็น เพียงไม่กี่คนที่รู้ฐานะของผู้นำนิกายปีศาจทมิฬนั่นเป็นเพราะผู้ดูแลหวังและองค์ชาย น้อยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับผู้นำนิกายปีศาจทมิฬ หนึ่งคนคือลูกพี่ลูกน้องกับผู้นำนิกายปีศาจทมิฬมีบุญคุณช่วยชีวิตกับเขาอีกคน คือลูกศิษย์สออาในนามคนเดียวของเขาได้รับความโปรดปรานและเชื่อใจความสัมพันธ์ที่ สนิทชิดเชื้อเช่นนี้พวกเขาถึงได้รู้ฐานะที่แท้จริงของอีกฝ่าย มิเช่นนั้นในเมืองเยโวจริงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้พวกเขาสองคนผู้ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญเพียร ระดับฝึกปราณจะได้รับหน้าที่ให้ดูแลที่นี่ได้อย่างไร ดอกจันกลางคืนยาวนานฝันก็มากมายหมายถึงเวลายืดออกไปเรื่องราวอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน